คืนเกิดเหตุหลังจากน้องนัทจัดรายการพุทธทอล์กกลับมาถึงบ้านช่วงตีสามมีเพื่อนสนิทสองคนมานั่งดื่มกินกันที่บ้านของนัทและได้กลับไปตอนตีสี่ ต่อมาเจ็ดโมงเช้าเพื่อนสนิทคนที่เป็นหมอ กลับเข้ามาที่บ้านนัทอีกครั้งพบว่านัทเสียชีวิตแล้ว ดอกเตอร์ธนกฤต จิตอารีรัตน์โพสต์ได้คุยกับแม่น้องนัทปงและน้องไอซ์สารวัตรผู้ประกาศข่าวช่องแปดอนุญาตให้นำร่างของน้องนัทมาเก็บรักษาเพื่อรอผลการสืบสวนสอบสวนว่าคดีความเป็นเรื่องจงใจเสียชีวิตหรือมีคนทำให้เสียชีวิตหากผลการชันสูตรการเสียชีวิตของน้องนัทปงออกมาเป็นทางการแน่ชัดแล้วทางคุณพุทธไอซ์สารวัตรรวมถึงทีมข่าวช่องแปดสื่อทุกช่องเพจดังต่างๆและนักสืบโซเชียลทั้งหลายจะพร้อมใจช่วยกันขุดช่วยกันแฉยับไม่มีทางยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปอย่างแน่นอนและจะตามล่าหาความจริงให้ถึงที่สุด ติดตามหาความจริงได้ในไลฟ์พุทธทอล์กคืนนี้